สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอซ์อีกเช่นเคยในรายการเกษตรเคล็ดลับ รายการที่จะพาคุณไปเรียนรู้เคล็ดลับเกี่ยวกับการทำเกษตร ที่จะทำให้การทำเกษตรของคุณเป็นเรื่องง่ายค่ะ
หลายคนคงเคยเจอปัญหาไก่ออกไข่น้อย ไข่ฟองเล็ก ไข่ไม่แดง วันนี้ไอซ์มีสูตรอาหารเสริมไก่ไข่แบบง่ายๆ ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไข่ไก่ฟองใหญ่ ไข่แดงสมบูรณ์ ไปดูกันเลยค่ะ
สูตรแรกเลี้ยงไก่ไข่ด้วยผักตำลึง ช่วยให้ไข่ฟองใหญ่
ให้นำเถาผักตำลึงสดๆ มาแขวนหรือวางไว้ในโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ เพื่อให้ไก่ได้จิกกินผักตำลึงเป็นอาหารเสริม สัปดาห์ละ1ครั้ง ผักตำลึงจะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างไข่ไก่ เป็นอาหารเสริมอย่างดี ไข่ไก่มีขนาดฟองใหญ่กว่าไข่ไก่ที่ไม่ได้เลี้ยงด้วยผักตำลึง ข้อควรระวัง อย่าให้ไก่กินผักตำลึงทุกวัน เพราะจะทำให้ไข่ไก่มีขนาดฟองใหญ่มากเกินไป ส่งผลให้ไก่ไข่ออกไข่ไม่ได้
สูตร 2 เลี้ยงไก่ไข่ด้วยหญ้าสด ช่วยให้แม่ไก่ออกไข่สมบูรณ์ แข็งแรง ไข่ดก
นำหญ้าสดมาล้างน้ำให้สะอาด สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปใส่ในรางให้แม่ไก่กินตอนเย็น เป็นอาหารเสริมทุกวัน
สูตร 3 เลี้ยงไก่ไข่ด้วยหยวกกล้วย ช่วยให้ไข่แดงสด
หยวกกล้วยที่นำมาให้ไก่กิน ต้องลอกเปลือกชั้นนอกที่หุ้มออกประมาณ2ชั้นก่อน แล้วตัดหยวกกล้วยเป็นแว่นๆ โยนให้ไก่จิกกินในช่วงเช้า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสูตรอาหารเสริมทั้ง 3 สูตรที่ไอซ์เอามาแนะนำกันในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะไอซ์ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย